จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าพ่อแม่สามารถควบคุมลูกได้ด้วยรีโมท Mother's Remote เธอคนนี้มีชื่อว่าลี ลีเพิ่งหย่าร้างกับสามีไปเมื่อไม่นาน ทั้งสองมีลูกด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่าเปย หลังการหย่าร้าง ความโรคจิตมันก็เริ่มปรากฏขึ้น เธอหมกมุ่นกับลูกชาย และสั่งให้เขาต้องทำตามเธอทุกๆอย่าง ในวันต่อมา ทั้งสองย้ายไปยังอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ พนักงานมาช่วยลีในการย้ายของเข้าห้อง แต่ลีกลับโกรธเขามากที่เหยียบฝุ่นเข้ามาจนทำให้พื้นเลอะ ระหว่างที่กำลังเก็บของ ลีก็เจอกล่องแปลกๆอยู่ใต้เตียงของลูกชาย เมื่อเปิดดู เธอก็พบว่าในกล่องนั้นมันมีที่ปั๊มตาโรงเรียนของลูกชายเธออยู่ ปรากฏว่าลูกชายใช้มันหลอกเรื่องผลการเรียนกับเธอมาตลอด ตัดมาที่โรงเรียน เปยกับเพื่อนกำลังวางแผนว่าจะไปเที่ยวไหนดีตอนปิดเทอม ระหว่างที่นั่งคุยกัน จู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอมาขอเสื้อคลุมที่เพื่อนของเปยยืมไป แถมเธอคนนั้นก็ยังส่งกระดาษโน้ตชวนเพื่อนของเปยไปเดทแบบเขินๆอีกด้วย ก่อนกลับบ้าน เปยก็แวะไปที่ร้านถ่ายเอกสารเพื่อมาปริ้นผลการเรียนปลอม แต่พอกลับมาถึงบ้าน เปยกลับหาตาปั๊มปลอมของเขาไม่เจอ จากนั้นแม่ก็เข้ามาและโชว์กล่องให้เขาดู เปยเป็นคนที่ชอบวาดรูปและมีฝีมือที่ดีเป็นอย่างมาก แต่แม่ก็บอกว่ามันไร้สาระ เอาเวลาวาดรูปโง่ๆนั่นไปเรียนซะอย่างดีกว่า เปยทนไม่ไหวจึงพูดออกมา เพราะแบบนี้ไงพ่อถึงได้ทิ้งแม่ไป ถ้าเป็นพ่อคงจะเข้าใจเขาและไม่ทำแบบนี้ มันทำให้แม่ถึงกับพูดไม่ออก เธอนั่งทำงานจนดึกเพื่อระบายความเครียด จากนั้นเธอก็ได้ซื้อบุหรี่ที่ร้านสะดวกซื้อมาสูบ ระหว่างที่ลีกำลังรอรถประจำทางเพื่อกลับบ้าน เธอเหลือบไปเห็นโฆษณาตัวหนึ่งเข้า รีโมทควบคุมลูก มันเป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่เพิ่งถูกคิดค้น เพียงแค่มีรีโมทตัวนี้ พ่อแม่ก็จะสามารถควบคุมลูกๆได้ทุกอย่างตามใจนึก จู่ๆชายคนหนึ่งก็เดินเข้ามา เขาคือเจ้าของบริษัทที่ผลิตรีโมทในโฆษณานั้น และเขาเองก็มีข้อเสนอสุดพิเศษมาให้กับลี เช้าวันต่อมา เปยตื่นสายและต้องขึ้นรถแท็กซี่ไปโรงเรียน แต่เมื่อขึ้นไปบนรถ เขากลับรู้สึกเหมือนว่าเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นแล้ว และพอมาถึงโรงเรียน ทุกอย่างก็ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ เขาพบว่าวันนี้คือวันที่ 7 ซึ่งมันควรจะเป็นเมื่อวาน ก่อนกลับบ้าน เพื่อนๆก็มานั่งคุยกันว่าจะไปเที่ยวไหนดีตอนปิดเทอม สักพักหนึ่งผู้หญิงคนเดิมกับเมื่อวานก็ได้มาขอเสื้อคลุมคืนจากเพื่อนของเปย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นซ้ำเหมือนกับเมื่อวานแบบเป๊ะๆ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอเขากลับมาถึงบ้าน เปยก็พบว่ากล่องเก็บตาปั๊มปลอมของเขามันยังอยู่ เปยเลยรีบใช้มันปั๊มผลการเรียนปลอมและเอาไปให้แม่ดู พอแม่เห็น เธอก็ถึงกับผิดหวัง ในวันต่อมาทุกอย่างก็เกิดขึ้นซ้ำอีกครั้ง เปยตื่นสายและต้องขึ้นแท็กซี่ไปโรงเรียน เพื่อนมาคุยกันว่าจะไปเที่ยวไหนตอนปิดเทอม หญิงสาวเข้ามาขอเสื้อคลุมคืนจากเพื่อนของเปย ซึ่งพอถึงตอนเย็นเปยก็เอาผลการเรียนปลอมมาให้แม่ดูเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนกับเมื่อวาน นายบอกว่าเธอให้โอกาสเขามา3รอบแล้ว แต่เขาก็ยังทำผิดซ้ำซาก เธอบอกกับเขาว่าถ้าเขายังไม่แก้ไขสิ่งที่ผิดให้ถูก เขาจะต้องติดอยู่ในวันวันนี้ตลอดไป แม่หยิบรีโมทอันหนึ่งขึ้นมา และเธอก็กดไปที่ปุ่มรีเซ็ต จากนั้นเปยก็ตื่นขึ้นมาในวันวันเดิม เปยเดินไปหาแม่และถามว่านี่มันคืออะไรกันแน่ แต่แม่กลับไม่ตอบ เธอบอกเพียงแค่ว่าเขาต้องทำสิ่งที่ถูกและไม่ทำให้เธอผิดหวัง เขาถึงจะหลุดจากลูปเวลานี้ไปได้ แต่เปยก็ไม่สน เขาปลอมผลการเรียนและเอาไปให้เธอเหมือนเดิม แม่ทำการรีเซ็ตเขาเป็นสิบสิบครั้ง จนในที่สุด เปยก็ทนไม่ไหวและต้องยอมเอาผลการเรียนจริงๆไปให้เธอดู แต่แม่กลับไม่หยุดแค่นั้น เธอบังคับให้เขากินผักที่เขาเกลียด ถ้าไม่ทำแล้วก็ เธอจะกดปุ่มรีเซ็ตอีกครั้งจนกว่าเขาจะยอมกิน เปยที่ตอนนี้หวาดกลัวแม่เป็นอย่างมากก็เลยต้องยอมกิน แต่ถึงเขาจะยอมกิน มันก็ยังไม่จบ แม่จะย้ายเขาไปที่โรงเรียนแห่งใหม่ ที่นั่นเขาจะต้องเรียนไปเรื่อยๆจนกว่าจะสอบได้ที่หนึ่ง ถ้าคะแนนยังไม่ดีพอ เธอก็จะกดปุ่มรีเซ็ตให้เขาเรียนซ้ำไปเรื่อยๆอย่างไม่รู้จบ เปยเรียนบทเรียนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่แบบนั้น จิตใจของเขาพังทลายจนแทบไม่เหลือชิ้นดีแล้ว ในตอนเย็นของวันหนึ่ง เปยได้ขอให้ครูจากโรงเรียนเก่าไปโน้มน้าวแม่ของเขาให้ เขาตกลงที่จะช่วย และไปที่อพาร์ตเมนต์ของลี ครูพยายามบอกว่าเปยป่วยและสภาพจิตใจแย่ลงมาก คะแนนของเขาดีขึ้นมากจนน่าเหลือเชื่อ ดังนั้นแม่ก็ควรให้เขาได้ไปเที่ยวกับเพื่อนเก่าเป็นการพักผ่อนบ้าง แต่แม่ก็สวนกลับไป เธอบอกว่าเธอรู้จักลูกชายเธอดี แค่นี้เขาทำได้อยู่แล้ว คะแนนดีขึ้นก็จริง แต่ก็ยังไม่ใช่ที่หนึ่ง เปยเป็นลูกของเธอ ดังนั้นครูก็ไม่ควรจะมายุ่งไม่เข้าเรื่อง ครูเลยต้องกลับไปอย่างช่วยไม่ได้ วันหนึ่งเปยได้พบกับผู้หญิงที่มีชื่อว่าฟาง เธอชอบศิลปะเหมือนกับเขา ทั้งสองเลยเริ่มที่จะคุยกัน พอถึงตอนเย็น เปยก็ได้ไปที่บ้านของฟาง แม่ของเธอเป็นศิลปิน ส่วนพ่อเองก็เป็นนักร้อง ฟางเลยได้อิสระในการทำสิ่งที่ชอบอย่างเต็มที่ ทั้งสองได้มาวาดรูปด้วยกันโดยการใช้ปืนฉีดน้ำ นี่คือช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเขา พอวาดเสร็จ ทั้งสองก็ได้นอนคุยกันถึงเรื่องความฝัน ฟางบอกว่าเธออยากไปเรียนศิลปะต่อที่นิวยอร์ก แต่เปยกลับไม่รู้ความฝันของตัวเองด้วยซ้ำ ชีวิตของเขาถูกกำหนดโดยแม่ บางทีถึงจะมีความฝันไป มันก็อาจไม่มีประโยชน์ เปยสอบได้ที่หนึ่งจนแม่ยอมปล่อยให้เขาผ่านไปยังวันถัดไป แต่วันนี้เขาเลือกที่จะโดดเรียนไปเดทกับฟาง ซึ่งครูประจำชั้นก็ได้โทรไปรายงานเรื่องนั้นกับแม่ ฟางกับเปยมาเดทกันอย่างสนุกสนาน แต่ว่าแม่ก็ตามมาเจอเขา ปรากฏว่าเธอแอบใส่เครื่องติดตามไว้ในกระเป๋ากางเกงของเปย พอรู้ว่าฟางเป็นคนที่ชอบในศิลปะ แม่ก็สั่งห้ามไม่ให้เขาไปเจอเธออีกเด็ดขาด เปยก้มกราบขอร้องกับแม่ เขาขอแค่ได้อยู่กับฟางก็พอ เขาจะยอมทำทุกอย่างที่แม่บอกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะไร แต่เธอก็ไม่สนและกดปุ่มรีเซ็ตในทันที วันต่อมาเปยรีบไปหาฟางที่บ้าน แต่ด้วยความที่ทุกอย่างถูกรีเซ็ต ฟางเลยจำเขาไม่ได้เลยนึกว่าเขาเป็นพวกโรคจิต แม่กดปุ่มรีเซ็ตอีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้เปยกลับมีอาการแปลกๆ เขาป่วยและตัวร้อนเป็นอย่างมาก แม่รีบมาเช็ดตัวและทำทุกอย่างให้เขาหายดี ในความฝัน เปยฝันว่าเขาได้มีอิสระและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่เขาก็รู้ดีว่ามันเป็นได้แค่ความฝัน หลายปีต่อมาเปยได้เติบโตขึ้นและได้ทำงานในที่บริษัทใหญ่โต เขาย้ายออกจากบ้านของแม่และมาอยู่กับแฟนที่ชื่อว่าชีชี แต่ใช่ว่าแม่ของเขาจะได้บทเรียนและปล่อยให้เขาเป็นอิสระ แม่ยังคงคอยควบคุมเขาอยู่ตลอดเวลา แม่บอกให้เขาเลิกกับชีชีซะ เธอเตรียมผู้หญิงที่คู่ควรไว้ให้กับเขาแล้ว ซึ่งเปยก็ต้องทำตาม เย็นวันนั้น เปยได้มาเดทกับผู้หญิงที่แม่เตรียมไว้ให้ พอได้อยู่2 ต่อ 2 ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นก็มีชะตากรรมไม่ต่างกับเขา เธอมีแฟนอยู่แล้ว แต่พ่อแม่ไม่ยอมรับ พวกเขาเลยส่งให้เธอมาเดทกับเปย พอกลับมาถึงบ้าน เปยได้ search หาฟางรักแรกของเขาบนอินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าเธอได้ไปนิวยอร์กและกลายเป็นศิลปินชื่อดังตามที่ฝันไว้ น้ำตาของเปยค่อยๆไหลออกมา มันจะเป็นยังไงกันนะ ถ้าเขามีอิสระและทำในสิ่งที่เขารักไปกับฟาง ในวันต่อมา แม่ได้เดินทางไปพักผ่อนที่ต่างประเทศ เขาใช้โอกาสนั้นหารีโมทของแม่และกดรีเซ็ตทุกอย่างซะ แม่นึกได้ว่าเธอลืมพาสปอร์ต เธอเลยนั่งรถกลับไปเอา และพอกลับมาถึง เธอก็เห็นลูกชายของเธอกำลังถือรีโมทนั้นอยู่ เขาร้องไห้ออกมาและเดินเข้าไปหาเธอ แต่ว่าจู่ๆรถ10 ล้อก็ได้พุ่งชนเขา ภาพตัดมาในวันที่เขาได้เจอกับฟาง และเปยก็ร้องไห้ออกมา สุดท้ายแล้วพ่อแม่มองว่าลูกของพวกเขาคือความหวัง หรือว่าเห็นเป็นแค่หุ่นเชิดกันแน่ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ